คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนสองคนที่เจอเหตุการณ์เดียวกันแต่กลับมีผลลัพธ์ทางใจและชีวิตต่างกันสิ้นเชิง บางคนเจออุปสรรคเล็กน้อยก็มองว่าทุกอย่างจบสิ้น รู้สึกท้อแท้เหมือนโลก ทั้งใบพังลงตรงหน้าแต่บางคนกลับใช้เหตุการณ์เดียวกันเป็นเชื้อเพลิงในการก้าวต่อและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิม ความลับไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือฐานะแต่ซ่อนอยู่ที่วิธีคิด ใช่ครับแค่เปลี่ยนวิธีคิดเพียงเล็กน้อย เราอาจเปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิตได้เลยทีเดียว จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าพลังของความคิดเชิงบวก ไม่ใช่การมองโลกสวยเกินจริง แต่คือการเลือกมองในมุมที่สร้างพลังใจ แม้จะต้องเผชิญความจริงอันโหดร้ายคุณคงเคยเห็นตัวอย่างคนที่ล้มเหลวในธุรกิจครั้งแรกแต่กลับลุกขึ้นมาใหม่ จนประสบความสำเร็จ หรือบางคนที่เผชิญวิกฤตชีวิตแต่ยังยิ้มได้และเปลี่ยนประสบการณ์นั้นเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น คำถามคืออะไรทำให้พวกเขาทำได้ และเราจะฝึกความคิดเชิงบวกนี้ให้กลายเป็นพลังเปลี่ยนชีวิตของเราเองได้อย่างไร ถ้าคุณเคยรู้สึกติดอยู่ในความคิดลบรู้สึกหมดไฟหรือสงสัยว่าทำไมชีวิตไม่เดินไปข้างหน้าคลิปนี้จะพาคุณไปเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาของความคิดเชิงบวก และวิธีนำมันมาใช้จริงในชีวิตประจำวันครับ ในชีวิตประจำวันเราทุกคนต่างต้องเผชิญกับความท้าทายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์สุขภาพหรือแม้แต่ความไม่แน่นอนของอนาคตบางครั้งปัญหาเล็กๆก็ทำให้เราหงุดหงิด และรู้สึกหมดพลังได้ง่ายแต่บางครั้งคนอื่นกลับเผชิญปัญหาที่ใหญ่กว่าเราหลายเท่าทว่าพวกเขายังยิ้มได้ยังลุกขึ้นสู้และยังมีแรงเดินต่อไปคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบคือความคิดเชิงบวก positive thinking นั่นเองแต่ต้องขออธิบายให้ชัดความคิดเชิงบวกไม่ได้หมายถึงการมองโลกในแง่สวยหรูหรือหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหาอยู่จริงๆตรงกันข้ามมันคือการยอมรับความจริงและเลือกมองจากมุมที่ทำให้เรามีพลังใจมากขึ้นคนที่มีความคิดเชิงบวกไม่ได้หนีปัญหาแต่พวกเขาเลือกที่จะตีความปัญหาในลักษณะที่สร้างแรงผลักดันไม่ใช่แรงถ่วง งานวิจัยทางจิตวิทยามากมายยืนยันว่าความคิดเชิงบวกส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายเช่นลดระดับความเครียดทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและยังเพิ่มคุณภาพการนอนนอกจากนี้ยังช่วยเสริมความยืดหยุ่นทางจิตใจ resilience ทำให้เรากลับมายืนได้เร็วขึ้นเมื่อเจอความล้มเหลว แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นความคิดเชิงบวกส่งผลต่อการตัดสินใจและพฤติกรรมของเราคนที่คิดเชิงบวกมักมองเห็นโอกาสในอุปสรรค และกล้าที่จะลองผิดลองถูกมากกว่าพวกเขาจะมองความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูลไม่ใช่จุดจบ ในทางตรงกันข้ามคนที่ติดอยู่กับความคิดเชิงลบมักมองอุปสรรคเป็นกำแพงที่ข้ามไม่ได้และนั่นทำให้พวกเขาหยุดพยายามตั้งแต่ยังไม่เริ่มเต็มที่ ลองจินตนาการดูสิครับถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดจาก ฉันทำไม่ได้หรอกเป็น ฉันอาจยังไม่เก่งแต่ฉันกำลังเรียนรู้ แค่ประโยคเดียวนี้ก็เปลี่ยนทิศทางของการกระทำทั้งหมดแล้ว เพราะสมองจะเริ่มหาวิธีปรับตัวแทนที่จะยอมแพ้ ความคิดเชิงบวกจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือทักษะที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง และที่สำคัญคือมันเป็นสิ่งที่เราฝึกได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครผ่านอะไรมาก็ตามคุณสามารถสร้างวิธีคิดใหม่ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเบาขึ้นแข็งแรงขึ้น และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจว่าจิตวิทยาความคิดเชิงบวกทำงานอย่างไรอะไรคือกลไกเบื้องหลังที่ทำให้ความคิดเพียงอย่างเดียว เปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิตได้และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะได้เรียนรู้เทคนิคปฏิบัติจริง ที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเพื่อเริ่มต้นเปลี่ยนวิธีคิดของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตไม่ได้เริ่มจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากการเลือกมุมมองใหม่ ต่อสิ่งที่เราเจอและความคิดเชิงบวกคือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูนั้นครับ เมื่อพูดถึงคำว่าความคิดเชิงบวกหลายคนอาจนึกถึงการมองโลกในแง่ดีหรือการพูดคำสวยๆ เพื่อปลอบใจตัวเองบางคนอาจเข้าใจว่ามันคือการเพิกเฉยต่อปัญหาแล้วทำเป็นไม่สนใจแต่แท้จริงแล้วความคิดเชิงบวกในมุมมองทางจิตวิทยามีความหมายที่ลึกซึ้งและเป็นรูปธรรมมากกว่านั้น ความคิดเชิงบวกคือวิธีการตีความและตอบสนองต่อเหตุการณ์ ในลักษณะที่สร้างพลังใจ และพลังการกระทำแทนที่จะปล่อยให้เหตุการณ์บั่นทอนความมั่นใจ หรือทำให้เราหยุดนิ่งมันคือการเลือกมองหามุมที่ช่วยให้เราเดินหน้าต่อไปได้แม้จะยังอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานแล้วถูกเจ้านายตำหนิคนที่มีความคิดเชิงลบอาจจะคิดว่า ฉันแย่มากฉันไม่เหมาะกับงานนี้เลย และอาจเริ่มหมดไฟแต่คนที่มีความคิดเชิงบวกจะมองว่า นี่คือโอกาสที่จะเรียนรู้และปรับปรุง ผลลัพธ์คือแทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกพ่ายแพ้เขากลับมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นความคิดเชิงบวกไม่ใช่การปฏิเสธความจริงแต่คือการยอมรับความจริง พร้อมกับหามุมมองที่ทำให้เรามีพลังใจและความหวังในการแก้ไข งานวิจัยทางจิตวิทยาอธิบายว่าความคิดเชิงบวกเกี่ยวข้องโดยตรงกับกรอบความคิดแบบเติบโต Growth Mindset นั่นคือการเชื่อว่าความสามารถของคนสามารถพัฒนาได้ผ่านการเรียนรู้และความพยายาม ซึ่งแตกต่างจากกรอบความคิดแบบตายตัว Fixed Mindset ที่มองว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัวเปลี่ยนไม่ได้เมื่อเราเชื่อว่า เราสามารถพัฒนาได้เราจะมองปัญหาเป็นบทเรียนมากกว่ากำแพง อีกประเด็นสำคัญคือความคิดเชิงบวกไม่ได้หมายถึงการบังคับให้ตัวเองยิ้มตลอดเวลาหรือห้ามรู้สึกเศร้าแต่คือการยอมให้ตัวเองรู้สึกตามความจริงแล้ว เลือกโฟกัส ในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้เช่น เมื่อเจอความล้มเหลวการคิดเชิงบวก ไม่ใช่การปฏิเสธความรู้สึกเสียใจแต่คือการบอกตัวเองว่า แม้มันเจ็บแต่ฉันยังมีโอกาสแก้ไข และพัฒนาใหม่ได้ สรุปแล้วความคิดเชิงบวกคือทักษะการมองโลกอย่างสมดุล ที่ให้พื้นที่กับความจริงแต่ไม่ยอมให้ความล้มเหลว หรือเหตุการณ์ลบๆมาจับเราให้นิ่งสนิท มันคือการเลือกเชื่อว่าทุกเหตุการณ์มีบางสิ่งให้เราเรียนรู้ และเรายังสามารถก้าวต่อไปได้เสมอ เมื่อเข้าใจความหมายที่แท้จริงนี้ คุณจะเห็นว่าความคิดเชิงบวกไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นเครื่องมือที่สามารถฝึกได้ และเป็นพลังที่ทำให้เราค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิดและชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นครับ ความคิดเชิงบวกไม่ใช่แค่การคิดให้กำลังใจตัวเองแบบลอยๆ แต่มีพื้นฐานที่สัมพันธ์กับกลไกทางจิตวิทยา และการทำงานของสมองอย่างชัดเจน อันดับแรกคือทฤษฎีการประเมินความหมาย The Present Theory ที่อธิบายว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์ใดๆสมอง จะประเมินว่ามันคือภัยคุกคามหรือโอกาส หากตีความว่าเป็นภัยคุกคาม เราจะเกิดความเครียดวิตกกังวลและถอยหนีแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้หรือท้าทายที่พัฒนาได้ ความคิดเชิงบวกจะเกิดขึ้นทันทีนี่คือกลไกสำคัญที่เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นแรงผลักดัน ต่อมาคือทฤษฎีการขยายและสร้าง B R O A D E N and B U I L D Theory ของ Barbara Fredrickson ที่ชี้ว่าความรู้สึกเชิงบวก เช่นความหวังความขอบคุณ หรือความภูมิใจจะช่วย ขยายกรอบความคิดของเราให้กว้างขึ้นทำให้เราเห็นทางเลือกมากขึ้นกล้าลองผิดลองถูกและสร้างทรัพยากร ทางจิตใจ เช่นความยืดหยุ่น และความเชื่อมั่น ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้เรารับมือกับปัญหาได้ดีกว่าการมองโลกในแง่ร้าย นอกจากนี้ความคิดเชิงบวกยังเกี่ยวข้องกับกลไกการรับรู้ตนเอง Self E F F I C A C Y หรือความเชื่อมั่นว่า ฉันทำได้ งานวิจัยของอัลเบิร์ตเบนดูรพบว่าคนที่มีความเชื่อมั่นในศักยภาพตนเองจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และยิ่งเผชิญอุปสรรคเขายิ่งมองหาวิธีแก้ไขมากกว่าที่จะโทษตัวเองความคิดเชิงบวก จึงเป็นเหมือนตัวกระตุ้นให้ Self E F F I C A C Y แข็งแรงขึ้น กลไกอีกประการหนึ่งคือการควบคุมความสนใจ Attention Control คนที่มีความคิดเชิงบวกมักจะฝึกสมองให้เลือกโฟกัสในสิ่งที่มีประโยชน์ และละทิ้งสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่ออารมณ์เมื่อสมองเลือกมองหามุมที่สร้างคุณค่าเราจึงมีพลังงานทางจิตใจมากขึ้นในการแก้ปัญหา สุดท้ายคือกลไกการปรับตัวทางอารมณ์ Emotional Regulation ซึ่งหมายถึงความสามารถในการจัดการอารมณ์ด้านลบคนที่คิดเชิงบวกไม่ได้ไม่เจ็บปวด หรือไม่เคยเศร้าแต่พวกเขาสามารถจัดการอารมณ์เหล่านั้นได้เร็วขึ้นเช่นใช้การมองเหตุการณ์จากอีกมุมหนึ่ง Reframing เพื่อให้สมองคลายจากความเครียดและกลับมามีสมดุลทางอารมณ์ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความคิดเชิงบวกไม่ใช่เพียง การคิดดีๆ แต่คือทักษะทางจิตวิทยาที่เชื่อมโยงกับกลไก การทำงานของสมองและอารมณ์เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ ทำให้เรามีแนวโน้มเลือกมุมมองที่ช่วยให้ก้าวข้ามอุปสรรคได้ง่ายขึ้น เมื่อเราเริ่มมองโลกผ่านเลนส์แห่งความคิดเชิงบวกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แค่ในใจแต่ขยายไปสู่ร่างกายความสัมพันธ์และคุณภาพชีวิตโดยรวมอย่างน่าทึ่ง หนึ่ง สุขภาพจิตที่ดีขึ้น ความคิดเชิงบวกช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมาก เพราะเมื่อเราเลือกโฟกัสในสิ่งที่ทำได้แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้สมองจะลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอล ทำให้เรารู้สึกสงบขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าคนที่มีทัศนคติเชิงบวกมีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้าน้อยกว่าคนที่คิดเชิงลบ สอง สุขภาพกายที่แข็งแรงขึ้น ความคิดและร่างกายเชื่อมโยงกันคนที่มีความคิดเชิงบวกมักดูแลสุขภาพของตัวเองดีกว่ามีแรงจูงใจ ออกกำลังกายกินอาหารที่เหมาะสม และพักผ่อนเพียงพออีกทั้งระบบภูมิคุ้มกัน ยังทำงานได้ดีขึ้นงานวิจัยพบว่าคนที่คิดบวกฟื้นตัวจากโรคได้เร็วกว่า และมีอายุยืนยาวกว่าด้วย สาม ความสัมพันธ์ที่กลมกลืน การมองโลกในแง่ดีทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างอบอุ่นและจริงใจคนที่คิดเชิงบวกมักให้อภัยง่ายไม่ติดอยู่กับความขุ่นเคือง จึงสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ดีไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวมิตรภาพหรือการทำงาน สี่ ประสิทธิภาพในการทำงานและการเรียนรู้ ความคิดเชิงบวกเปิดพื้นที่ให้สมองสร้างสรรค์และแก้ปัญหาได้ดีขึ้น เพราะเมื่อเราไม่จมอยู่กับความกลัวเราจะมองเห็นทางเลือกมากขึ้นและกล้าลองวิธีใหม่ๆ ผลคือเรามีโอกาสประสบความสำเร็จในงานและการเรียนมากกว่า ห้า ความยืดหยุ่นและการฟื้นตัว Resilience ชีวิตทุกคนล้วนเต็มไปด้วยอุปสรรคความคิดเชิงบวกเปรียบเหมือนเกราะป้องกัน ที่ช่วยให้เรากลับมายืนขึ้นได้เร็วขึ้นแม้จะล้มเหลวหรือผิดหวังแต่เราจะมองว่ามันเป็นบทเรียนมากกว่าจุดจบและนี่คือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนที่ยอมแพ้กลางทาง หก คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยรวม สุดท้ายความคิดเชิงบวกช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น เราจะรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัวเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีและมีแรงบันดาลใจในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า สรุปได้ว่าความคิดเชิงบวกไม่ได้เป็นเพียงทัศนคติที่ดี แต่เป็นพลังงานทางจิตใจที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายความสัมพันธ์และความสำเร็จของเราโดยตรงการฝึกมองโลกในแง่ดีจึงไม่ใช่เรื่องเล็กแต่เป็นการลงทุนระยะยาวในคุณภาพชีวิตของเราเองครับต้นอ่อนส่องแสงแวววาว แม้ว่าความคิดเชิงบวกจะมีประโยชน์อย่างมหาศาลแต่ก็ยังมีอุปสรรค และความเข้าใจผิดที่ทำให้หลายคนไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงหรือใช้ผิดทางจนกลายเป็นผลเสียแทนที่จะเป็นพลังบวก ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดคือการคิดว่าความคิดเชิงบวกหมายถึงการมองโลกสวย ตลอดเวลาต้องยิ้มต้องแกล้งทำเป็นไม่ทุกข์และห้ามรู้สึกเศร้าความจริงแล้วความคิดเชิงบวกไม่ใช่การปฏิเสธ อารมณ์ลบแต่คือการยอมรับอารมณ์เหล่านั้นแล้วค่อยๆเลือกมุมที่สร้างพลังให้เดินต่อไปหากเราเพิกเฉยหรือกดทับความรู้สึกแย่ๆมันอาจย้อนกลับมาในรูปของความเครียดสะสม อุปสรรคอีกประการหนึ่งคือความเชื่อที่ว่าความคิดเชิงบวก เป็นพรสวรรค์มีเฉพาะคนบางคนเท่านั้นที่ทำได้ ความจริงแล้วนี่คือทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรงแต่หากไม่ฝึกเลยแน่นอนว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเอง นอกจากนี้หลายคนยังตีความความคิดเชิงบวกผิดว่าเป็นการเพิกเฉยต่อความจริงเช่นล้มเหลวแต่บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรฉันเก่งอยู่แล้ว โดยไม่ยอมปรับปรุงในกรณีนี้ความคิดเชิงบวกจะกลายเป็นความคิดลวง ที่ไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ทำให้เราหยุดพัฒนา อุปสรรคสำคัญอีกอย่างคือสภาพแวดล้อม หากเราอยู่ท่ามกลางคนที่คิดลบเสมอพลังใจของเราย่อมถูกดึงลง โดยไม่รู้ตัวความคิดเชิงบวก จึงไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคล แต่ยังต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโต สรุปแล้วความคิดเชิงบวกไม่ใช่การหลอกตัวเอง ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อความจริง และไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีเฉพาะบางคนแต่คือทักษะที่ต้องฝึกต้องเข้าใจอย่างถูกต้อง และต้องเลือกใช้ในเวลาที่เหมาะสม เมื่อเราฝ่าข้ามอุปสรรค และความเข้าใจผิดเหล่านี้ ได้เราจะได้สัมผัสพลังที่แท้จริงของมันครับต้นอ่อนส่องแสงแวววาว ความคิดเชิงบวกไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นทักษะที่สามารถฝึกได้เหมือนกล้ามเนื้อ หากฝึกอย่างต่อเนื่องสมองจะค่อยๆ สร้างเส้นทางใหม่ ที่เอื้อต่อการมองโลกในแง่ดีขึ้นนี่คือเทคนิคปฏิบัติได้จริงที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที หนึ่ง ฝึกการมองใหม่ Reframing เมื่อเจอเหตุการณ์ลบลองถามตัวเองว่า ฉันจะมองเรื่องนี้ในมุมที่เป็นประโยชน์ได้อย่างไร เช่นความผิดพลาดอาจไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น สอง เขียนบันทึกความกตัญญู Gratitude Journal ก่อนนอนลองเขียนอย่างน้อยวันละสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณแม้เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นมีคนยิ้มให้หรือกาแฟแก้ว โปรดวิธีนี้ช่วยให้สมองโฟกัสกับสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งแย่ๆ สาม ใช้พลังของคำพูดกับตัวเอง Positive Self-Talk แทนที่จะบอกว่า ฉันทำไม่ได้ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนาอยู่ คำพูดกับตัวเองส่งผลต่อความเชื่อมั่นอย่างมหาศาล สี่ เลือกสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน อยู่ใกล้คนที่มีพลังบวกพูดคุยกับคนที่ให้กำลังใจ หรือเสพสื่อที่สร้างแรงบันดาลใจสิ่งแวดล้อมคือปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมความคิดของเรา ห้า ฝึกสติ Mindfulness การหยุดหายใจลึกๆ และอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต การฝึกสติทำให้ใจสงบ และมองโลกได้ชัดเจนขึ้น สรุปแล้วการสร้างความคิดเชิงบวกไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่คือการลงมือฝึกอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองเล็กๆ พูดดีกับตัวเองมากขึ้น และห้อมล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนเพียงเท่านี้คุณก็จะค่อยๆ สร้างพลังบวกที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงครับดาวส่องประกาย สุดท้ายนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือความคิดเชิงบวกไม่ใช่การทำเป็นมองไม่เห็นปัญหา ไม่ใช่การแสร้งยิ้ม ทั้งที่ในใจเจ็บปวดแต่คือการเลือกมุมมองที่ช่วยให้เรามีพลังใจลุกขึ้น สู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกได้ และเป็นเครื่องมือสำคัญที่เปลี่ยนทั้งวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิต ในแต่ละวันเราอาจไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่บั่นทอนเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝัน หรือความล้มเหลวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุม ได้เสมอคือวิธีคิดและการตอบสนองของเราเองหากเลือกคิดบวกเราจะมองเห็นโอกาสแม้ในวันที่มืดมนแต่ถ้าเลือกคิดลบแม้วันที่สดใสก็อาจกลายเป็นภาระหนัก ความคิดเชิงบวกจึงไม่ใช่แค่แนวคิดทางจิตวิทยาแต่มันคือ วิถีชีวิตที่หล่อหลอมความสุขความสัมพันธ์และความสำเร็จของเราในระยะยาว และทุกครั้งที่คุณเลือกโฟกัส ในสิ่งดีๆ คุณกำลังสร้างรากฐานใหม่ ให้กับชีวิตตัวเอง ดังนั้นจงเริ่มจากก้าวเล็กๆ เช่นขอบคุณสิ่งเล็กน้อยรอบตัวพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน หรือหามุมที่เป็นประโยชน์ จากอุปสรรคที่เจอเพราะการเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการฝึกคิดบวกเล็กๆ น้อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำ เล่าจนกลายเป็นนิสัย และพลังชีวิตที่แท้จริงครับต้นอ่อนถ้าคุณได้ฟังเนื้อหาทั้งหมด จนถึงตอนนี้แปลว่าคุณคือคนที่อยากพัฒนาชีวิตอยากเปลี่ยนแปลงและอยากสร้างพลังบวกให้กับตัวเองจริงๆ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดเพียงแค่การฟัง หรือการเข้าใจแต่ต้องเริ่มลงมือทำทันที วันนี้ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆ ง่ายๆ อย่างการหาสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณสักหนึ่งอย่างเขียนมันลงในกระดาษ หรือพูดออกมาให้ตัวเองฟังแล้วสังเกตดูว่าความรู้สึกของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะการเริ่มต้นเล็กๆ แบบนี้คือกุญแจที่จะค่อยๆ สร้างนิสัยแห่งความคิดเชิงบวกขึ้นมา และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับจิตวิทยาการพัฒนาตนเอง และแรงบันดาลใจที่จะช่วยผลักดันให้คุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวที่อาจกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะบางทีเพียงคำพูดเล็กๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ก็อาจเปลี่ยนวันที่มืดมนของเขาให้สว่างขึ้นได้ จำไว้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เกิดจากวันหนึ่ง แต่เกิดจากวันนี้ ลงมือคิดบวกเริ่มตอนนี้แล้ว คุณจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของมันดาวส่องประกาย